นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เห็นไหมฮะ
สวัสดีจ้าจ้าสวัสดีนะจ้า นี่เดิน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 อ้อมไปตรงนู้นนะแล้วก็รังรังมัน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 อยู่ตรงนี้
ครับผมจะเข้าไปที่รังนั่นนะครับ
สวัสดีนะจ้าสวัสดีนะจ้า สวัสดีนะจ้า มานี่แล้ว
เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นชุดที่ไข่อยู่นะครับ จะเห็นไข่นะฮะ ทางด้านมุมขวามือผมนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับสำหรับการเพาะพันธุ์สายนกป่าละอูนะครับ
อ่าฝอยฝอยทองมาแล้ว
นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ
มาแล้วฝอยทองมาแล้วเรามา
เห็นไหมฮะ การดูแลก็ง่ายๆครับ
อ่าเรามาแล้ว เรามา แล้ว ฝอยทองมา
ลักษณะกรงนะครับ ก็ง่ายๆครับ อาจารย์เกษมท่านยังทำกรงไว้อีกหลายใบนะครับ
มา
นะฮะ รบกวนอาจารย์เกษมพูดอะไรสักนิดครับ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่อยากจะได้ไปเพาะพันธุ์นะครับผม
ครับก็ สวัสดีคนรักนกนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์โดยการเพาะนกสายพันธุ์เพชรป่าละอูหรือนกสายสายพันธุ์อื่นๆนะครับถ้าเราเพาะกันได้มากเท่าเท่าไหร่โอกาสที่นกจะกลับ สู่ธรรมชาติก็มากขึ้นนะครับเพราะว่าต่อไป